เข้าไหมครับ
เดี๋ยวเราแป๊บ
ในนี้ขึ้นในนี้ขึ้นในในนี้มันขึ้นแล้วครับขึ้นสัญลักษณ์ไอ้นั่นแล้วอะ
เดี๋ยวส่งรหัสไปใหม่กันนะ
เออใช้ใช้ตัวเก่ามันก็เข้าแล้วนะครับ
ตัวเก่าเข้าแล้ว
เอาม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 า
อ้าวโอเคโอเคโอเค อ่า โอ้รบกวนตอบ
ไม่เป็นไรครับอ่ะ ไม่เป็นไรครับ
มันมันครั้งแรกไง
ครับครับ
อ่า ขึ้นแล้วนะเดี๋ยวสักครู่
อ่าได้แล้วรอได้แล้วเห็นแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เน็ตเดี๋ยวต้องวางเน็ตใหม่เน็ตไม่พอ
อ่า
เน็ตมันเริ่มไม่ไหวแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม ติเห็นไหม
เห็นครับเห็นครับ
โอเค
ถ้าไม่เก็บภาพเลยเก็บแล้วที่จะได้หมดไปลงแม่น้ำนะเก็บไหมไหนๆขึ้นแล้วเก็บ
ครับ
แต่จะไม่เก็บ
ค่อยๆใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวมันปล่อยร่วง
นกเนิกบินหนีหมดแล้ว
ได้ครับ แต่จะบอกมันจะไปเก็บเรือนจำเขานะ
เข้าใจบอกแล้วเข้าไม่ได้อยู่แล้วเรือนจำอ่ะ
ครับ
อ่า
ฮัลโหลอืม อ่าครับไมค์เข้าปะไมค์มันเข้าไหมครับ
ติติฟังหน่อยไม่เข้าไหม
ไมค์เข้าไหมครับอ่ะ
ครับชัดเจนครับได้ยินหมดทุกอย่างครับ
ครับผม
ได้ยิน ได้ยินทุกอย่าง
โอเคโอเค
เอาแค่นี้เนาะครับจะได้ไม่โดนเรือนจำ
อ่าอ่า
ตอนนี้ อันนี้ครับ อันนี้เน็ตผมมันอยู่ที่เน็ตผมนะ
อ่า
เพิ่งมาไม่ไหวแล้ว ครับของเขาดีของเราอันนี้รับกันเองดีแต่ผมที่แชร์กันมาเนี่ย เริ่ม เริ่ม หน่อยเดียวเหมาเขาไม่ได้แพงเลยพอมันมันลงลงใช้เยอะ มันมาจ่ายมันตัวจ่ายตัวเล็กอยู่บนเลย
เห็นชัดเจนใช่ไหมติชัดเจนใช่ไหม
ไปใช้ห้อง
ติติชัดเจนใช่ไหม
ใช้ได้ครับ
อ่าอ่า
ครับแจ๋วครับ
อ่า
สุดยอดเลยนาย
อ่า
นะ เดี๋ยวให้เขาตรวจก่อนเลยขอตรวจโดนก่อนเพราะโดนมีธุระ
อ่า อ่า
ครับครับ
ต่อต่อเขาเก่งไม่ใช่ผมเก่งผมไม่เป็น
โทรหาเดี๋ยวเพิ่งกลับ นายเปลี่ยนมาดิ เน็ตกูจะร้องกันนะไม่ไหวแล้วภาพแตกแล้วเริ่มมันไม่มาไม่ไหว รีเลย์ไม่ไหวเนี่ย
ไปเข้าเรือนจำเขาป่ะไปเข้าเรือนจำเขาป่ะ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
อ่า
หันหันกล้องมาทางนี้อยู่ครับ
อ่าอ่าอ่าไม่ แต่มัน
มันเลื่อมไป
เออมันเหลื่อมมาถึง
อืม
เอาไปแนบใบประกาศผมจะขึ้นตะวันเทคโน แนบใบประกาศ
แจ๋วครับแจ๋ว
เก่งนิ้วอยู่
อืม
อันนี้อันนี้หกมั้งหรือหกหรืออะไรเนี่ย
อืม ตีอย่างนี้ตีเก็บภาพไว้ด้วยเปล่า ตี ตีเก็บภาพไว้ด้วยเปล่าภาพโดรนอ่ะ
ผม ผมผม save ไว้ให้ในนี้แล้วครับอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับ save
อ่าอ่า
save ไว้ให้ในนี้ครับ
โอเค
แป๊บนึง แสงมันลงมาจอไม่ค่อยเห็นแป๊บครับ
หาที่หลบครับ
ครับ
ระวังที่นก
ครับ พร้อมนะครับถ้างั้นนะก็เดี๋ยวเวลาใช้จริงก็เข้ากันเหมือนเดิมได้เลยครับ
อ่าตีตี ของเขาเอาโดรนลงมาแล้วแล้วเราต้องการใช้อีกตอนไหน
เดี๋ยวตอนเขามา test ครับเมื่อกี้เราลองทดลองกันเองเดี๋ยวตอนเขามาตรวจครับครับครับ
อีกนานไหม
ไม่ไม่รีบครับไม่รีบแต่คือว่าใช้ได้แล้วครับถ้างั้นเดี๋ยวผมรอแถวนี้แล้วกัน
โอเคโอเคตอนนี้ใช้ได้
ครับ
เอาเอาอะไรไหม ปัดไปสั่งกาแฟสั่งอะไรเขาหน่อย
อาไม่เอาไม่เป็นไรไม่จริงๆครับอาไม่ต้องเกรงใจเลยครับมา